ให้ฟล็อก
Hi Frog สวัสดีค่ะ
อย่า
มื้อนี้เด้อค่ะเฮานี่สิมากินก้อยดิบโซนำกันนะคะ
โมเราต้องได้กินกอยดิบ
ก้อยดิบ
กอยดิบกรุบกรอบ
กรุบกรอบ
ได้แรงออก
ได้แรงออก
ร่อยจังหู้
รอยจังหู
โยนาโรงมันซี่
รางวัลซี่
เฮ้
เฮ้ ไปเขาแบบเขาเป็น กินของดิบไม่กลัวพยาธิเหรอคะ
มาดีไหมเราบีบต้นน้ำใส่แล้วครับ
แม่นแม่นสิมันมีหยังต้องขี้กระตือกตายบ่ล่ะอย่าหาว่าไปทั่วหลาย
มัน มัน อืม
สาวอันนั้นน่ะ
ซาฟี
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
มัน ล็อกๆนี่อยู่ลงอาหารอ่ะ
เออ กูว่านั่นล่ะจริง อีหลีเอ้า
มึง กลัวกูปวดขี้ว่ะ
เป็นหยังนี่ไปกินหยังมามื้อนี้คือเข้าห้องน้ำดู๋แท้
ไม่รู้ละเว้ยแต่ว่า
เอ้า
เราก็กินกะลุยอยู่นี่
เฮ้ยหรือว่ามื้อนั้นที่เฮากินก้อยดิบนำกันไหม
เอ้านั่น
เออว่ะน่าว่ามันนะ
เอ้า
พยายามมาเรา ไปหาหมอกันมาเราไป
ไปมื้อนี้ล่ะจะไปขี่สักกันปะ
ฮะ
คิวที่ 4852 ค่ะ
ครับผม
หมอคะ ผู้ป่วยมาด้วยอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย น้ำหนักลด นอกจากนี้ผู้ป่วยยังมีประวัติชอบกินเนื้อวัวสุกๆดิบๆ ตรวจอุจจาระพบปล้องสุกของพยาธิตืดที่หลุดปนออกมากับอุจจาระด้วยค่ะ
ก็ดูจากประวัติการตรวจอุจจาระของคนไข้ก็พบปล้องสุกของพยาธิตืด Taenia species นะครับ แล้วก็ดูจากการรับประทานอาหารก็ทำให้สรุปได้ว่าคนไข้ติดพยาธิตืดวัวหรือ Taenia saginata จากการกินเนื้อวัวแบบสุกๆดิบๆ ก็ครั้งต่อไปก็ขอให้คนไข้นะครับ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกเสมอนะครับ
1 2 3 ไฮฟรอก
Hi Frog
วันนี้หมอเราอีมาแถลงการนะครับ ว่าหมอเราติดพยาธิตืดวัวจากการกินของดิบวันนั้นครับ
เฮานี่ก็สิอยากมาขอโทษซุคนเด้อค่ะที่เฮานี่เป็นตัวอย่างบ่ดีให้สังคม แล้วก็ต่อไปน่ะเฮาสิบ่กินของดิบแล้วก็สิปรุงให้สุกซุครั้งแล้วค่ะ
มั่นครับ ขอโทษแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ อย่าลอกเลียนแบบโมผมนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายของทุกคนนะครับ ขอโทษทุกคนอีกครั้งนะครับ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษครับ